สวัสดีครับ จากแจ็คไก่แจ้สวยงามราชบุรีนะครับผมนำเสนอชุดสีบาร์หนึ่งคู่หนึ่งชุดนะครับผมคู่หนึ่งเมียสองนะครับ นี่นะครับผม คู่หนึ่งเมียสองขาสั้นทั้งคู่ผู้เมียนะครับ อันนี้ตัวเมียตัวที่หนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นฟอร์มเล็กๆขาสั้น อันนี้เป็นตัวเมียตัวที่สองนะครับ อันนี้จะสาวหน่อยขาสั้นเหมือนกันนะครับผม กำลังห่างกำลังขึ้นนะครับ ผัดห่างอยู่ อันนี้เป็นตัวผู้ครับผม ทับได้นะครับผมทับได้มีเชื้อนะครับผมเทสเชื้อแล้วนะครับ หน้าหล่อๆนะครับผม คู่หนึ่งเมียสอง ใครสนใจเอาไปทำพันธุ์ได้นะครับผม สวยๆครับ หางบานนะครับ ตัวเมีย ตัวผู้หน้าหล่อ นี่นะครับ ใครสนใจทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม เหลือชุดเดียวนะครับ มีอยู่ชุดเดียวนะครับผม มีอยู่ชุดเดียว โอเคครับ ขอบคุณมากครับ